ขึ้นแทนเป็นนักแสดงดาวรุ่งทรงพลังไปแล้วค่ะ โดยล่าสุดสาวร้ายกรี๊ดกระจกแตกจากซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ เอสเธอร์สุปรีลีลาก็หักดิบคนดู ด้วยการมาเล่นละคร comedy อย่างมาดามดัน ค่ายบรอดแคสต์แถมทำได้ดีไม่เสียชื่อดาวรุ่ง ที่ทุกคนจับตามองในนาทีนี้ โดยเล่นประกบรุ่นเทพอย่างพระเอกพันล้านมาริโอเมาเลอร์และพลอยเชอร์มาน เป็นสาวสก๊อยภูทรลูกอาเซียและเป็นคู่ขวัญคนดังในต่างจังหวัด คู่กับพระเอกมาริโอ ซึ่งแฟนๆจะได้เห็นลีลาจากสาวโรคจิต มาแก่นเซียวสุดๆเป็นครั้งแรก บอกได้คำเดียวว่าหนุ่มๆเห็นแล้วหมั่นเขี้ยว อยากปราบสาวเอสเธอร์สักป้าบเลยละค่ะ
อยู่ในลุคที่แบบว่าเราจะเห็นว่าเป็นลุคสกอยค่ะ ซึ่งตัวแพตตี้เนี่ยจะอยู่บึงโขงหลงค่ะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงก็มีใส่รีเทนเนอร์ อันนี้ก็คือของตัวเองนะคะ ใส่เหมือนแบบเอ้ยเด็กๆ ยังไม่สวยจัดฟันอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าเอาแต่ใจหน่อยๆ คือเหมือนแบบเราจะใหญ่กับพ่อ ซึ่งพ่อจะเป็นกลัวเราเราก็จะเรียกพ่อว่าป๋า พูดเยอะแล้วก็แบบเหิมเกิมแบบไม่กลัวใครเลยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ยังไงก็ลองไปติดตามชมในละคร